เดี๋ยวมาดูนะครับว่าครั้งแรกกับการ test drive เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ Honda New MSX GROM นะจ๊ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตใช้เสียงนิดนึงเนาะบ้าบอ
สวัสดีครับผมอยู่ผม ChappieChannel นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่ที่ เอเชียทีคครับผมโดยวันนี้นะครับมีงานเปิดตัว มาใส่บาท ดีไม่ชนกูโดยตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เอเชียทีนะครับโดยมีงานเปิดตัวรถ Honda New MSX GROM นั่นเองครับผมแล้วก็มี test drive ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองขี่เลยว่าจะรู้สึกยังไงนะครับแล้ววันนี้ครับมีคอนเสิร์ตของพี่แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กด้วยนะครับผมต้องรอติดตามเลยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและตามมาเลยกับ ChappieChannel ครับผมกับพวก Chappie Rider ตามมา ดีครับลงทะเบียน test drive หน่อยครับผม ตอนนี้เราก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับเพื่อจะไป test drive นะครับ ว้าวพร้อมแล้วนะครับผมนี่นะครับใส่สนับขาด้วยนะครับผม โอ้โหใส่ซะแน่นเลย
ชัวร์ให้ด้วย
โอเค
เราไป modify มันนะ
ล้มได้ใช่ไหมใส่แบบกันแบบกันล้มเต็มที่อ่ะดูดิหวังว่าเราคงไม่เจอกันนะเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละโอเคเราพร้อมที่ไปขายทุเรียนแล้วครับผมพร้อม พี่อยากขี่สีแดง
พี่บอกมาเลย
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าครั้งแรกกับการ test drive เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ Honda New MSX GROM นะจ๊ะสีแดงพร้อมแล้วนะครับผมเราจะไปขี่คันสีแดงขี่ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับพี่
ละพร้อมแล้วเว้ย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ test drive บอกเลยว่าเฮ้ยรถมันแบบมันพุ่งมากนะนี่ก็คือบรรยากาศการ test drive นะครับผมที่ผมได้ขี่ไปแล้วเมื่อกี้นะก็บอกเลยว่าเอ้ยรถมันก็ เร็วถึงใจดีแหละแต่ถือว่ามันแบบสนามมันแบบน้อยนิดนึงอ่ะมันก็เลยแบบทำให้แบบ ขี่ได้ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็เพราะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับสำหรับวันนี้สำหรับ New MSX GROM นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเครื่องยนต์ใหม่รุ่นนี้นะครับสามารถ เขาเรียกว่า mod นะครับเพิ่ม mod ได้คุณสามารถซื้ออุปกรณ์แต่งเพิ่มนะครับก็คือเนี่ยครับตัวนี้เป็นตัวแต่งเพิ่มเห็นไหมครับที่จะเป็นแต่งเป็นแบบ motard หรือจะแต่งเป็นแบบ Scrambler นะครับหรือว่าจะแต่งเป็นแบบ Adventure นะครับก็คือซื้อ mod เพิ่มนะครับผมโดยราคานั้นนะครับรุ่น ABS นะครับจะอยู่ที่ 77,400 นะครับเป็นแบบ standard ไม่มี mod นะครับแต่ถ้ามี mod นะครับตัว motard นี้นะครับจะเป็น 76,600 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่คือตัวที่เป็น motard นะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับ Scrambler นะครับก็คือแบบนี้เลยแต่งออกมาเลยนะครับก็คือเพิ่ม mod มาให้เรียบร้อยนะครับจะอยู่ที่ 77,000 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับแล้วก็ตัวน้ำเงินดำนะครับจะเป็น Adventure นะครับจะอยู่ที่ 76,700 นะครับแต่ถ้าเป็นรถธรรมดาเปล่าๆนะครับรุ่น standard เบรกไม่ ABS นะจะอยู่ที่ 69,900 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นแบบรุ่น ABS นะครับก็คือเทาดำนะครับจะอยู่ที่ 77,400 แต่ผมแนะนำนะถ้าอยากได้นะครับให้ซื้อแบบ mod ไปเลยนะครับซื้อแบบเติมไปเลยเนี่ยเพราะว่ามันแต่งพร้อมนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์แท้จากทาง Honda นะครับผม นี่ก็คือการลงทะเบียนนะครับบรรยากาศการลงทะเบียนนะครับนอกจากจะมีการ test drive มีตัวรถโชว์ให้ดูนะครับก็ยังมีสเก็ตบอร์ดครับผมนี่มีลานสเก็ตบอร์ด ส่วนนี่คือบรรยากาศของทีวี เวที ทีวีอะไร นี่คือบรรยากาศของเวทีนะครับที่วันนี้นะครับคุณแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับจะมาเล่นคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพงานบรรยากาศคอนเสิร์ตกันครับไปดูเลย
Three, let's go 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 นี้ ร้องพร้อมกันดังๆครับผมไปสุดท้ายแล้ว เอาทุกคำดูทุก ว่าอย่าไปฟังคำคน ภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย
ตรงนี้เป็นโซนรถแต่ง บอกเลยว่าแต่ละคันนี่แบบแต่งเต็มจัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นแนว touring แนว motard นะครับนี่นะครับ สวยมากๆอู้แบบ คาเฟ่ก็มีครับดูแบบคาเฟ่บอกเลยครับรถคันนิดเดียวครับแต่งเป็นแสนครับ แต่งเป็นแสนครับผมดูนะครับนี่คือบรรยากาศของรถแต่งนะครับซึ่งก็มีคนมาดูมากมายมีอู้คันนี้สวยมากแดงดำดูดิ คันนี้สวยมากจะบอกเลยแต่งเป็นแสน ชื่อรถ Black Power นะครับผมอู้ มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับรวมไปถึงวันนี้เหมือนมอเตอร์คอร์สเลยพอใส่ขอบ17นะครับเหมือนรถมอเตอร์คอร์สจริงๆเลยนะครับผมสำหรับ Honda Grom นะครับอันนี้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับภายในงานนะครับที่เขามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด โอเควันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับที่พี่พามาดูรถพามา test drive นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับและคราวหน้านะครับพี่จะพาไปดูรถอะไรหรือว่าจะพาไปไหนนะครับก็ต้องรอติดตามเลยกับ ChappieChannel นะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ bye